ค่ะ วันนี้จิ๊บจะให้ดูเนื้อครีมกันแดดของ Medileen นะคะ ที่กำลังจะมาเร็วนี้นะคะ ครีมกันแดดอันนี้นะคะ หลายคนถามว่าเป็นเนื้อแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทาให้ดู อันนี้เป็นที่จิ๊บใช้อยู่จริงนะคะ เพราะว่าเป็นกระปุกทดลองนะคะ ของจริงเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นกระปุกแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะคะคือจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อครีมธรรมดา ไม่มีสีขาวผสม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทาไปแล้วเนี่ยน่าจะไม่เป็นวอกๆขาวๆนะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรอุดตันบนใบหน้าด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยคุณผู้ชายสามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่า บางคนเนี่ยบอกว่าผู้ชายบางคนบอกว่าไม่กล้าทาครีมกันแดดเพราะว่าเวลาทาแล้วมันจะเป็นสีขาวๆบนหน้านะคะ แต่อันนี้ไม่เป็นแน่นอนนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าหลังทาเสร็จเนี่ยก็คือไม่เป็นสีขาวๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยควบคุมความมันได้นะคะ แล้วก็ใช้ได้แม้แต่ผิวบอบบางที่แพ้ง่ายสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการอุดตันเลยนะคะ แล้วก็ปกป้องได้ลึกถึงระดับเซลล์ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายให้ฟังว่าปกป้องลึกยังไงนะคะ แต่นี้นะคะดูได้เลยค่ะว่า ไม่ทาแล้วไม่วอกนะคะ